เขาฝากมาบอกว่าอะไร ลองมาฟังข้อความประจำวันจากใครคนนั้นกันนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีเราก็รับไป อะไรไม่ดีอย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทีนี้เราลองมาฟังความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ ว่าณเวลานี้เขาฝากมาบอกว่าอะไร โอเคค่ะ มาไพ่ใบแรกนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ สิบใบ โอเค เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของเขานะคะ เก้าถ้วย อัศวินถ้วย หกถ้วย คนรักเก่า คนรักเก่านะคะ คิดถึงราชินีดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วย ต่อมาสามเหรียญนะคะ ราชินีไม้ หนึ่งไม้เท้า สองไม้ แล้วก็สองเหรียญ พลังงานที่เกี่ยวข้องครบทุกธาตุเลยนะคะ ดินน้ำลมไฟนะ ก็เป็นดวงโดยรวมสามารถที่จะดูได้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ลองมาเช็คกันนะว่าสถานการณ์ตอนนี้คนคนนั้นเขาฝากมาบอกว่าอะไร แน่นอนนะคะ จากพลังงานของไพ่เนี่ย เชื่อว่าคนคนนี้เขาเป็นคนเก่าของคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารมาณเวลานี้ เขายังคิดถึงคุณนะ เขายังมีการมาสอดส่อง มาแอบมองคุณผ่านช่องทางออนไลน์ เขายังอยากที่จะรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณ เขาก็เลยมีการมาส่อง พอเวลาที่เขามาส่องแล้วอะ ช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณดูดีขึ้น คุณดูมีเสน่ห์ขึ้น ถ้ายังไม่ได้ทำต้องรีบไปทำนะคะ เพราะเวลาที่เขามาส่องอะเนี่ยไพ่ เอ่อ เจ็ดถ้วยมันจะเกี่ยวกับพวกออนไลน์นะคะ พวกอุปกรณ์สื่อสารนะคะ แล้วก็พอมาส่องแล้วเขาก็เห็นช่วงนี้คุณดูดีขึ้นนะ ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะ ดูสวยขึ้นนะ บางคนก็เหมือนมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ ดูหล่อขึ้น ดูสวยขึ้น แต่งตัวดี หน้าที่การงานเติบโต มั่นคง การเงินดีขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรอ่ะ คุณหยิบจับอะไรมันก็ มันก็ปังไปหมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณช่วงนี้อยู่ดีกินดีสุขสบาย มีกินมีใช้นะ เขาเริ่มคิดในเรื่องของการที่อยากที่จะติดต่อกลับมาเพื่อพูดคุยกับคุณ เขาคิดอยู่นะคะ เขาชั่งใจอยู่ แต่ทีนี้คุณก็อาจจะงงว่า อ่ะ แล้วถ้ามาส่องแล้วก็รู้สึกว่าเราดูดีขึ้นน่าสนใจ ทำไมยังไม่ติดต่อกลับมา เพราะว่าเหตุผลที่ณชามองเห็นในตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นแรก เขาก็ยังยังต้องการอิสระ ยังไม่อยากเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันต้องซีเรียสจริงจังหรือผูกมัด คือเขารู้ดีนะว่าถ้าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณน่ะไม่ชอบเล่นๆ ไม่ชอบให้แบบมามาหายหาย ไม่ชอบให้แบบมามาคุยกันน่ะ ไม่รู้คุยกันในฐานะอะไรอ่ะ ไม่ชัดเจน เขารู้ดีว่าคุณเป็นคนซีเรียส เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่ เอ่อ ให้ ให้ความสำคัญในความสัมพันธ์ นะคะ แต่ในขณะที่เขาอ่ะยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังอยากเป็นอิสระ ยังอยากโสดชิลๆเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาก็อยากโสด เพราะว่าเขาก็อยากคุยไปเรื่อยๆ คุยคนนู้นคนนี้ไป แต่ไม่จริงจัง หรือบางคนเขาก็อยากจะเอาเวลาไปโฟกัสในความฝันหรือสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาสนใจ มากกว่าที่จะเอามาวิ่งตามในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนอีกเหตุผลข้อหนึ่งนะคะ ที่เขายังไม่ติดต่อกลับมา เพราะว่าเขาก็น่าจะมีคนที่เขาคุยคุยอยู่ มีตัวเลือกนะคะ มี มีตัวเลือก มีทางเลือก นะ แต่ดูเหมือนว่า เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณเข้าไปด้วย ประมาณนั้น มีตัวจริง บางคนก็คือมีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว หรือบางคนก็คือ มีคนที่เขาคุยอยู่ ถ้าเขาเข้ามา เอ่อ ทักมาหาคุณนะ มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์แบบซ้อนๆน่ะ เป็นแบบตัวเลือกทางเลือกอ่ะ นั่นก็คืออีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ตัวเขาอ่ะ มาส่องคิดถึงคุณ สนใจคุณอยากกลับมาคุย แต่ก็ยังไม่ติดต่อกลับมา ทีนี้มาดูนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีกนะ อันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ ว่ามาส่อง ช่วงนี้ดูดีขึ้น คิดถึงนะ เนี่ยไพ่ใบนี้คือคนเก่าเขาคิดถึงนะ เนี่ยอยากมาง้อ มีพลังงานของรักต่างวัยด้วยนะ ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งที่ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีกว่า หาเงินได้เยอะกว่า อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไร คุณมีเสน่ห์จังเลยนะ เก้าเหรียญนี่คือ เอ่อ โสด สวย หล่อ รวย ประมาณนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าแบบ พอเลิกกับเขาไปแล้วอ่ะ ทำไมดูดีขึ้นอ่ะ เหมือนกับไปรักตัวเองอ่ะ นะคะ แล้วก็มันทำให้เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณ ดูมีชีวิตที่ดี จนทำให้เขารู้สึกเสียดาย อยากจะเข้ามานะคะ ใบต่อมา ช่วงนี้เขามอง เวลามามองดูคุณอะ อะไรอะไรก็ดูน่ารัก ดูสดใสไปหมด นะคะ โดยเฉพาะถ้าช่วงนี้นอกจากคุณจะดูดีขึ้นแล้ว ขยันหาเงินแต่งตัวดีแล้ว คุณต้องออกไปเที่ยวบ่อยๆ ยิ่งคุณออกไปท่องเที่ยว เขายิ่งมองว่าคุณมีเสน่ห์ ใบต่อมา โอ้ยเสียดาย อยากจะกลับ อยากจะกลับมา อยากจะได้กลับมา กลายเป็นว่าตอนอยู่ใกล้กันไม่เห็นคุณค่าเรา แต่พอเสียไปแล้วอ่ะ รู้สึก รู้สึกเสียดาย รู้สึกเห็นค่าเราอ่ะ นะ อยากติดต่อค่ะ ไพ่ The World อยากติดต่อสื่อสารมาที่คุณ อยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ บางคนนี่คืออยากเดินทางมาหาคุณนะ เป็นพลังงานของทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ห่างไกลก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติก็ได้ มาต่อมานะ คนคนนี้เขาเอาตรงนะคะ ถึง ถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณ อยากกลับมาในชีวิตของคุณ แต่เขามีความเจ้าชู้ friendly อ่ะ เชื่อว่า เชื่อว่าเขาก็ยังไม่หยุดที่ใครหรอก Judgment คุณกับเขายังมีในเรื่องของเวรกรรมที่สัมพันธ์กันนะ เออ ไพ่เวรกรรมขึ้นมาเลยนะ เชื่อว่าคนคนนี้ออกแนวเจ้าชู้ friendly ด้วย ยังไงเขาก็ติดต่อกลับมานะ เพราะไพ่ใบนี้บอกว่ายัง ยังมีเวรกรรมต่อกัน แล้วไพ่ใบนี้มันจะมีในเรื่องของการส่งเสียงประกาศแจ้งเตือน ซึ่งแนวโน้มอ่ะมันก็จะเป็นในเรื่องของข่าวดีมากกว่า ถ้าเป็นไพ่ Judgment นะ แล้วพอดีไพ่ Judgment ขยายไปที่อัศวินไม้แล้วก็ The World ด้วยนะ น่าจะมีการติดต่อ อืม ติดต่อจากเขา ถ้าใครที่บล็อกกันอยู่ก็จะมีการปลดบล็อกนะคะ ก็จะมีการปลดบล็อกแน่นอนนะคะ ถ้าเขาบล็อกคุณเขาจะปลดบล็อก แต่ถ้าเป็นคุณบล็อกเขาคุณก็อยากให้เขาติดต่อคุณก็ต้องไปบล็อก เอ่อ ไปปลดบล็อกเขาก่อนน่ะ เขาถึงจะติดต่อมาได้นะคะ ต่อมาแปดไม้ เร็วๆนี้น่าจะมีการ take action มานะคะ เขารอจังหวะอยู่ เร็วสุดก็ แปด วัน แปด สัปดาห์ แปด เดือนนะคะ แล้วแต่กรณี ถ้าเป็นกรณีที่เขายังอยากอิสระ ยังอยากชิลๆเรื่อยๆ เป็นกรณีที่หนึ่งอ่ะ เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด วัน แปด สัปดาห์ก็ติดต่อกลับมา แต่ถ้ากรณีที่เขามีแฟนอยู่แล้วอ่ะ มีตัวจริงอยู่อ่ะ ก็คงอีก แปด เดือนข้างหน้า เพราะว่าในช่วงนี้เขาก็ตัวจริงของเขาก็ราชินีดาบด้วยไง ดุด้วยนะ เขาก็คงขยับไม่ได้ประมาณนั้น อ่ะ แล้วอยากจะบอกอะไร เออ จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็รู้ดีนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาอ่ะ มันก็เหนื่อยกันมาเยอะ เจ็บกันมาเยอะ รักๆเลิกๆ ไปๆกลับๆหลายครั้ง แต่มันเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาเป็นคนไม่ย่อท้ออะนะคะ เขาไม่เคย ไม่เคยละความพยายาม ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอ่ะจะมีปัญหากันกี่ครั้ง แต่เขาก็เชื่อว่าถ้าเขากลับมาคุณก็ยังยินดีที่จะเปิดประตูต้อนรับเขา แล้วเขาก็ยังรู้ดีว่าคุณอ่ะยังรักเขานะคะ เห็นไหมคะ energy คือมาเคาะประตูเรียกก็เปิดประตูให้เขาเข้าบ้านไป ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นที่คุณก็ได้นะ ไปทำให้เขาเข้าใจว่าคุณรักและคุณรอเขากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ อาการที่แบบว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ มันก็อาจจะทำให้เขาคิดว่า เออ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาคุณไว้ก็ได้ เพราะไปไปมาๆคุณก็ไม่เห็นจะ เอ่อ ไม่เห็นจะโกรธอะไรเขาเลยเนี่ย สามดาบเนี่ยกับเก้าไม้เนี่ยกับหกไม้เนี่ย เดินทางไปไปกลับกลับมาไม่รู้กี่ครั้ง ทำให้คุณเสียใจไม่รู้กี่ครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณก็เปิดประตูต้อนรับเขาอยู่ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ